สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะทุกคนค่ะเช้าบ่ายค่ะทุกคน วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะวันศุกร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วน เอฟ ซี ท่านท่านไหนไม่ชอบเลยก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ ถ้าชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ ใจจะพาทุกคนไปดูวันที่เจ็ดว่าเข้าหรือหลุดเนาะจ้าสำหรับวันที่เจ็ดนะคะ จะให้เด่นรอบเช้าเจ็ดและหกเด่นรอบบ่ายหกและห้ารอบเช้ามาหนึ่งแปดเจ็ดแปดศูนย์เด่นมาเจ็ดค่ะทุกคนเข้าคู่ตัวกลับ เข้าคู่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนแปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหมหนึ่งแปดเจ็ดแปดศูนย์เลขเด่นประจำวันมาศูนย์นะคะห้าหลุดรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุดสำหรับรอบบ่ายใจให้หกและห้ามาหนึ่งสี่หนึ่งสองหกเด่นมาหกนะคะทุกคนคู่สองหกหกสองใจจงมาให้เพิ่นออกค่ะพี่น้อง อืมจับแค่หกหนึ่งนะคะทุกคน ไปต่อลุ้นต่อวันที่แปดนะคะ วันที่แปดใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะสำหรับวันที่แปดนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่สามและสองเรามาดูความน่าจะเป็นสามสี่สามสามสามหกสามหนึ่งสามแปดสามเจ็ดค่ะทุกคนสองค่ะพี่น้องสองสามสองสี่สองหนึ่งสองหกสองแปดสองเจ็ดนะคะทุกคนค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สี่และสามมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะสี่สองสี่หนึ่งสี่หกสี่สามสี่เจ็ดสี่ศูนย์สามนะคะสามสามสามสองสามหนึ่งสามหก สามแปด สามเจ็ดค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่าน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ สามสองสี่สาม สามสามสี่สามสามสองสามสองสี่ สี่กับสามรอบบ่ายสี่สองสี่สาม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 สองนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวคู่ ตัวเด่นนะคะทุกคนระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออก ได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่าน ไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกท่านทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งนะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งนะคะ หกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ในทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบค่ะทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เป็นสามหกสามหนึ่งค่ะ สองค่ะสองหกสองหนึ่ง สี่กับสามรอบบ่ายและหกกับหนึ่งเป็นสี่หกสี่หนึ่ง มีมือเข่ามือหลุดเด้อจ้าพี่น้องเด้อสามค่ะสามหกสามหนึ่ง ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้เลยก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะพี่น้องแล้วตามมัก เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุขุสุขคนได้พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ